ครั้นพระสุริยา เวลาบ่ายพลายแก้วอย่างไกล มาจาก บ้าน ลงเรือพร้อมกัน มิทันนาน รีบมายังบ้านศรี ประจันกับเพื่อนบ่าวก็ก้าวขึ้นเรือนหอ พระมารอสวดมนต์สำรวมมัน เพื่อนสาวเข้าหอม ล้อมกัน ออกจากเรือนนั้นมาทัน ใด นั่งลงตรงหน้า ท่านสมภาร แล้วท่านจึงส่ง มงคลให้ ขุนช้างเห็นพิมพ์ กระยิมใจ ตะลึงไป ตาเพ่ง เขม็ง ดู หยิบพานมาว่าจะกินหมาก มันผิดปากส่งพลาย ไปรู้ เคี้ยวเล่นใบใบ ได้แต่พลู เพื่อนบ่าวเขารู้ หัวเราะ ฮา พระสงฆ์สวดมนต์รำกระนำไป เอาน้ำสัตว์สาดให้ อยู่ชานชา นางมันแม่แปลก แทรกเข้ามา ขุนช้างเข้าครา เอาคอ มือ นางมันรันหัว ลงตำเปาะ พ่อเงาะ วางฉัน อย่าดันดือ ขุนช้างฉุดผ้า คว้าจิ้มดือ ไม่วางหรือไอ้ถอย ต่อยแขกเออลง สวดมนต์จบพลัน มิทันช้า เอาน้ำชามาประเคน ให้พระสงฆ์ ฉันแล้วลาไป ดังใจจง ลุกลงบันได ไป กุดี สีประจันให้ยก ทั้งหวานข้าวเลี้ยงพวกเจ้าบ่าวอยู่อึงนี้ กินอิ่มแล้วพลัน ทันที เอาของที่แถมพก ยกออก มา ตลับทมตะทอง กระทงเมียง มาวางเรียงส่งให้ได้พร้อมนา พอพลบคำยำแสงสุริยา ขุนช้างไปเคหา ด้วยทาน ที เจ้าพลายแก้วกับเรา เพื่อนบ่าวนั้น ก็ พากันมาหา ทองประสี จึงพูดกับมารดา ด้วยปราณี แล้วงานวันนี้จะอยู่ อะไร ช้างมาวัวควายไรนา ทั้งเคหา หามีใครอยู่ไหม ทองประสีตอบพลันทันใด ค่อยค่อยไปเถิดจะช้าสักห้า วัน ผู้คนทำงานผ่านเหนื่อยเหน็ด เพิ่งจะเสร็จยังไม่ควร จะพายพัน เจ้าจงไปอยู่บ้านศรีประจัน ไปกินนอนอยู่นั่นเถิดเจ้า พลาย